นี่ครับผมเราเพิ่มรถบดมาอีกหนึ่งคันนะครับในงานก่อสร้างของเรา เราก็มีรถยกนี่นะครับ ที่สามารถยกได้ดูสิโอ้โหยังรอเลย แล้วก็นี่ครับนี่กำลังเอาบ้านขึ้นนะครับแล้วก็ปูนนะครับนี่ ง่ายครับ แมคโครมันติดลมอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะช่วยกันยังไงนะครับเดี๋ยวเอา เกตนี้ก่อนนะครับปืน ปืนโอ้โหคันนี้วิ่งดีมากเลยนะครับ ปืนเกตเกตได้ดีมากเลยครับ ดูสิโอ้ เดี๋ยวเอารถปูนมาเทตรงนี้จะทำยังไงดีเราต้องไปเกตทางนี้ก่อนนะครับ เอาเอารถปูนลงมาก่อนครับ ดูสิโอ้โหมันเกตได้ดีจริงๆเลยครับโอ้นี่ นี่เอารถคว่ำแล้วครับนี่เอาปูน รถปูนก็ขึ้นได้อ๋อ อืมอ่าไงครับดีเลยครับ จอดได้สบายเลยโอ้โหคันนี้ก็จอดลงมานี่แล้วเป็นไง ถนนใหญ่นะครับ นะครับ เราก็จะทำคันขึ้น นะฮะ ขึ้นสบายคันนี้ล้อล้อใหญ่ครับขึ้นสบายเลยครับสบายสบายไม่มีรีบบ้ บดครับบดเกิดเกิดขึ้นครับโอ้โห ดูสิ อย่างแรงๆเลยครับเซอร์เป็นไง เดี๋ยวเราดูนะครับว่าของเรามีอะไรอีกเยอะแยะเลยเฮ้ ทำไมครับ เพียบเลย